เดี๋ยวจะพูดก่อน
สวัสดีค่ะนี่นะคะ
เดี๋ยวนะ
บ้านกกอก
ร้อยร้อยสี่
อะไรยาย
มีรถ
สิบทอน
วันนี้
กับข้าวมาขายนะคะ
สามร้อยหกสิบ จ้า
นี่นะคะ
ห่อละยี่สิบบาท
ต้นหอมผักชีกับบ่มีบ่
มีของกินเยอะแยะเลยนะคะนี่
ใช่ไหมต้นหอมผักชี
มี มีห่อละห้าบาทเหรอ
เนี่ย รถกับข้าวนะคะนี่
นี่หกสิบ
มีเหรอ
เลมีมีห่อละห้าก็มี
เออเออเอาห่อละห้าบาทมาเยอะเยอะๆก็ได้
นี่ นี่นะคะ
จ้ะ
ขอห้าบาทชูรสใช่ไหม
กับข้าวกับข้าวนะคะกับข้าว
ไม่
เปล่า
มาแล้ว
ไม่เลเล
ดี เอ้ยไม่ใช่เล
ขนมแล
บ้านกกอกจะมีแบบนี้นะคะ
เออหลายๆอย่าง
อยู่ไหนอ่ะ
น้อยอย่าง
เจ้าซื้ออยู่บูชาซื้ออยู่เอาไว้
ออกนี่
อันนี้ปลาตัวเท่าไหร่คะ
เมื่อวานซื้อมา
ไม่มีใช่ไหม
ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้อมัน
เอาไป
อ๋อไม่มี
อันนี้หมาเท่าไหร่คะนี่
ซื้อมาหลายแล้วมันหมดไปแล้ว
เราสั่งเราสั่ง
อืม
โดนเด็กโดนเด็กเหมาไปแล้ว
ดูนะคะ กับข้าวเยอะแยะเลย
ปลานี่ไม้เท่า
เดี๋ยวจ่าย
ก็จะ
ไหร่อะ
ตังค์
ไม้ยี่สิบจ้ะไม่เราสั่งแก
อยากได้วันนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้
สั่งเอาไป
เอาเลยห้าบาทหรือสิบบาท
เลห้า
ยี่สิบบาท
สิบบาทห้าบาทก็มีเหรอ
ยี่ห้ายี่สิบก็มีราคามันอะแพ็คหนึ่ง
ทอดนะ
ก็ขายห้า
เอา
ทอดกับน้ำพริกนะ
ขายสิบ
เออเอาสิบบาทกับ
ห่อหนึ่งมาจ้ะ
สิบบาท
กี่แพ็ค
เอามาหลาย
อันนี้ไม้หนึ่งจ้ะ
ๆสีอ่ะ เอามาหลาย ๆ แพ็คเลยก็ได้
ไม่รู้จะมีเวลาอยู่
เอามาสักสิบแพ็คก็ได้เด้ออย่างละนั่นอ่ะ
นี่นะคะ
อันนี้ยี่ห้ายี่ห้าเป็นห้าเป็นหกสิบบาทจ้ะ
ครับผม ยี่สิบแล้วก็สามสิบตัวนี้
ค่ะ
ทอนเจ็ดสิบ
หลาย ๆ อันก็ได้ เอามาเถอะ
หนูซื้อไว้วันนั้นหนูไม่ได้กินซื้อทิ้งเฉย
สิบแพ็คก็ได้เลย คุณต้อยเอามาสักสิบแพ็ค
นี่
จ้า
นี่ปลาใช่ไหมของคุณใช่ไหม
จ้า จ้าเอาไปทอดกับน้ำพริกตาแดง
ทอนเจ็ดสิบของเจ้าเนี่ย
ปลาซอมยังไม่เอาใครบอก
อ๋อไข่นะไปบิ๊กซีมาเหมามาแปดลัง
ทอนเจ็ดสิบ
ๆขอบคุณค่ะ
เพราะว่า
ครับคุณครับ
สาสวัสดีจ้าสวัสดี
ของเจ้าก็เก็บไว้นั่นแหละได้เอาเอง
ภาษา
ได้อะไรกินจ้ะ
สวัสดีค่ะหนึ่ง
ของ
สวัสดี
ภาษา
เจ้านี้
ค่ะ
มันเอาอยู่
ก็มาซื้อกับข้าว
สวัสดี
แล้ว
นะคะ
ปลา
ได้อะไรคะนั่นเขาจะตู้ไปเห็ดหยังกิน
เอาเห็ดโอ้ยเอาไปให้หนูออมมันเพิ่นซื้อหนู
ออมมีหยัง
ของผักไม่มี
ไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
ฮะ
ยาลงไว้แล้วนะ
ก่อน
ออมหนูบ่
ยาลงไว้แล้ว
เอาลงที่ไหน
บ้าน
มันไม่ต้นเราเงินแล้ว
เออเงินนะ
ซื้อหนูนำคน
ภาษาจะออม
ยาเลย
อันนี้ อันนี้
หนู
ดูเหรอหนูตามเมื่อวานนั่นเหรอ
ขนมไอ้ขนมจีน
หนูหนูตาตาชาญ
ยี่สิบบอก
นี่เงินเจ้าบ่
ใช่ไหม
หนูไปวัดไงเลยไม่ได้ทำ
สิบบาท
พอดีค่ะยี่
นี่นะคะ
รอให้หนูทำ
กับข้าวกับข้าวจาก
ครับอ๋อ คุณ
ปสอ
เพราะว่า
คุณอะไรนะคุณลืมชื่อแล้วใช่
ไหนคนไหน เต่าทอง
คนนั้น
โอ้ย ไอ้นั่นจันหอม
จ๋า
เออ ลืมชื่อแกไม่ได้พบแกตั้งนาน
ปันปันนี้นี่ไม้เท่าไหร่
จันหอมไปบ้านเพิ่งมา
อย่าว่าไม่รักษา
ในบ้านเพิ่งมาเหรอ
ใช่
น่าจะใช่ เออไม่เห็นหน้าหลาย
อันละยี่สิบ
แกกลับบ้าน
วันนี้เจ้าก็ลืม
อันนี้สิบบาทใช่ไหม
จันหอม Channel
จ้านี่สิบบาทค่ะ
จันหอม Channel ของคุณอะไรเนี่ย
เอาเอานี่ก็ได้ค่ะ เอานี่ก็ได้ค่ะ
สมรชาแนล
เอานี่ค่ะกี่ไม้คะ
อะไรนะ
สมรชาแนล
สมสมร Channel โอ้ครับ
ไม้ละยี่สิบจะเอาจังไหมจ้าเอาบ่
สมร Channel
ป่างามงามๆเนาะ
ค่ะ สวยอยู่เนี่ย
สมร
อืม
ไม้ละยี่
ตำป่นก็ได้
ครับ
เอาไปทอดไหมแล้วก็
เอาร้อยหนึ่งบ่ค่ะ
กรอบกรอบๆ
โอ้ยจะเอาไปทำไมเยอะครับ
อยู่คนเดียวเนาะ
อืมคนเดียว
ไม่มีอะไรทอดเดี๋ยวให้เขาทอดให้
สองไม้ก็สี่สิบบาทไปทอด
เมียไม่มีเมียจนใช่ไหม
สองไม้เนาะ
ให้ประสอบอะทอดไหน
เมียไม่มีเมียอยู่ไกล
เออไม่ว่าเมียจนเออ
นู่นอยู่
เมียไม่มีเมียอยู่ไกล
บุรีรัมย์นู่น
โอ้บุรีรัมย์
เมียอยู่ไกล มาไม่ได้
ทำให้
ส่งแต่เสียงไปส่งแต่รูปถ่ายไป เคลื่อนไปข้างหน้าก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเอาเงินก่อนรอเงินก่อนอย่าลืม
รอเงินก่อนเงินยังไม่ได้
รอเงินก่อน
ค่าปลายังไม่ได้
เออรอเงินก่อน
อืม
ดัดสันดานมัน ดื้อนะ
นี่นะคะ กับข้าวกับข้าว
จ้าไข่หงส์ลุงพลชอบกิน
นี่นะคะ เช้านี้นะนี่ มีอะไรนะมีมีไข่หงส์แล้วก็มีเนื้อ เอ้ย มีหมู หมูแดดเดียวใช่ไหม
ห้าสิบสิบค่ะ
หมูหมูแดดเดียวนะคะนี่
จ้าขอบคุณค่ะไป
เดี๋ยวนะคะ ไปกินด้วยกัน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ เช้านี้